นี่อะไรกันมังราย เจ้าไปถึงพระอนุชาของพี่ แต่กระทำการ หาได้ไว้หน้าพี่ไหม มึงก็เช่นกันไอ้มังโป ไอ้เงาหัวขาด ไม่รู้จักว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเป็นเช่นไร ดี เก่งกันนักใช่ไหม ถ้าหากเก่งกันนักก็ รับราชโองการจากกูมังสุรนาถ
เจ้าค่ะ
มังราย
พระเจ้าค่ะ
เจ้าจงเป็นพนายกองปีกขวา
รับได้เก้า
ไอ้มังโป
พระยาค่ะ
มึงจงเป็นพนายกองปีกซ้าย ส่วนกูมังสุรนาถ จะเป็นจอมจตุรงค์นำทัพยาตาแสงยาทัพหลวงบุกเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา มาดแม้ว่าอายอีผู้ใด ที่มันอยากจะตายนั่นละ ก็ให้มันขวางทางกู
สิ้นคำดำรัสก่อนที่จะเดินจากไป ชายหางตามมาทางมังรายอนุชาพร้อมด้วยเจ้ามังโป
เมื่อสักครู่เนี้ย ตบแรงดีนะ
เนี่ยถ้าไม่เกรงใจแบงค์ไม่นิดเนี่ยตบแรงกว่านี้อีก
อย่าปากดีนะ ครั้งเนี้ยฝากไว้ก่อน
แล้วเมื่อไหร่เอาคืนน่ะ
เมื่อมีโอกาสเชิญ
ไอ้พวกที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ
เอส พีเอสรับรางวัล